อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ ผมเองก็ มี เรื่องราวจะมาถ่ายทอดแล้วก็จะมานำเสนอนะครับ ก็คือ อาสวนยางที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ปลูกมาสิบปีละ แต่ว่าต้นต้นเล็กนะฮะ ไม่ใหญ่ ที่ผมเอาไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ ที่ปลูกหญ้าใส่ คือเมื่อคืนเนี่ย ผมใช้น้ำยาวัดค่า พี เอช นะครับ วัดค่าความเป็นกรดนะฮะ พบว่าสวนยางสวนนี้ดินมีความเป็นกรดสูงนะครับ ซึ่ง พืชไม่สามารถรับธาตุอาหารที่อยู่ในดินได้นะครับ อย่างเต็มเต็มเต็มที่นะครับ ก็คือธาตุบางธาตุไม่สามารถละลายนะละลายได้ในดินเป็นกรดนะฮะ ก็เลย จะมาแก้ปัญหาเรื่องดินเป็นกรดนะครับ ก็จะค่อยๆแก้ไปทีละ สเต็ปทีละสเต็ปนะครับ เพื่อที่จะ ให้ต้นยางสมบูรณ์แล้วก็ให้น้ำยางได้ดีกว่าที่เป็นนะครับ เพราะว่า สวนยางสวนนี้ ช่วงหลังๆมานี้ เริ่มเปิดกรีดมานี้ กรีดสิบมีดยังยังได้น้ำยางไม่ถึงครึ่งถ้วยนะฮะ ก็อุปกรณ์วันนี้นะครับที่ผมจะมาทำก็มี หัวเชื้อนะครับ จุลินทรีย์แสง นะครับ แล้วก็ไข่ไก่ นะครับ ไข่ไก่ที่ผสมผงชูรสแล้วก็น้ำปลามาแล้วนะครับ ห้าฟองต่อน้ำ ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบ ร้อย ร้อย ร้อยแปดสิบลิตรนะครับ ใส่ถัง ถังสองร้อยลิตรนะฮะ ก็ ผมก็จะ เริ่มนะครับ เอา ที่ผมผสมมานะครับ ลงไปเท นะครับ เทกับ น้ำในนี้นะครับ เพื่อเป็น ตัวเลี้ยงตัวเลี้ยงเชื้อนะครับ ใส่ลงไป นะครับ พอ เราใส่ลงไปเสร็จแล้วปุ๊บ ต่อมาก็ คนให้เข้ากันนะครับ คนให้ทั่ว ก็เป็นการล้างถ้วยไปในตัวนะฮะ พอ เริ่มน้ำเริ่มเปลี่ยนสีเป็น สีเดียวกันแล้วเนี่ย ก็ สังเกตอยู่ นิดนึงนะครับ โอเค พอเริ่มเป็นสีเดียวกันเนื้อเดียวกันแล้วก็ต่อมาก็พระเอกนะฮะ ก็จะได้ลงไป ก็จะเป็นตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ สาเหตุที่ต้องใช้นะครับ ก็เพราะว่า ในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็มีหญ้าเกิดขึ้นเนาะ แล้ว ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยคือเขามีหน้าที่บทบาทก็คือช่วยย่อยสลาย ธาตุอาหารที่อยู่ในดินหรือว่า ย่อยสิ่ง ที่อยู่ในดินนะครับ พวกปุ๋ยที่พืชต้องการเนี่ยเขาจะย่อยสลายแล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นธาตุอาหารสามารถดูดซึมเข้าสู่รากได้อย่างดีขึ้นนะครับ กว่าปกตินะครับ แล้วก็ไส้เดือนก็จะกลับมานะครับ เพราะว่าส่วนผมไส้เดือนน้อย นะครับ ก็ ค่อยๆปรับนะครับ หลังจากนี้ก็จะใช้ ปูน โดโลไมต์นะครับ มาใส่ต่อ เดี๋ยวผมค่อยๆเปิดก่อนเพราะว่ามีกาดไข่เน่านะครับ กลิ่นแรงมากครับ โอเค เทหมดขวดเลยนะครับ โอเคครับ ก็คนให้เข้ากัน นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ กรอก กรอกคืนนะครับ เพราะว่าในนี้ก็ผสมเรียบร้อย ก็จะเหลือพื้นที่ ไว้คอขวดนิดนึงนะครับ ไม่ได้เอาจนเต็มมาก เสร็จปุ๊บ ด้วยความที่ว่าขวดเก่ามันก็จะมีคราบเชื้ออยู่แล้วเนาะ เราทำการปิดฝาครับ ปิดฝา แล้วเราก็ โยนทิ้งไว้อย่างเงี้ยฮะ เขาก็จะทำการสังเคราะห์แสงนะครับ ต่อมาเราก็มาทำการกวนน้ำในถังต่อนะครับ ให้ เชื้อกระจายตัวได้ดี นะครับ อันนี้จากขวดเดียวนะครับ ผมทำเกือบสองร้อยลิตรเลย นะครับ เททั้งขวดเลยด้วย ก็สีสันก็ชมพูชมพูหน่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหม ก็โอเคครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้น ก็เดี๋ยว ผมก็จะรอใช้เจ้าตัวนี้ประมาณ สิบห้า วันนะครับ ตามที่คุณครูผมอาจารย์ธีรพัฒน์น้อยสานะครับ ได้ ให้คำแนะนำมานะครับ ก็เป็นพระคุณอย่างสูงที่ท่านกรุณาให้ความรู้มานะครับ ก็ ต่อไปก็จะ นำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มาใช้กับสวนยางแล้วก็ พืชสวนไร่นานะครับ เพื่อเป็นการปลดปล่อยธาตุอาหารที่อยู่ในดิน แล้วก็เรียกไส้เดือนกลับคืนมานะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมต้อง ขอตัวไปทำภารกิจอื่นก่อนนะครับ อ่า ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ